กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขครับ น้าหน่อยเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นถูกไฟช็อตตายนะครับท่านผู้ชม ถูกไฟช็อตตายแล้วฟื้นครับ ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมก็ได้มาติดตามตัวเลขกับน้าหน่อยอีกเนาะครับเนาะ ว่างหันก็เลขสามตัวก็ เสียดไปแต้มหนึ่งครับท่านผู้ชม เสียดไปแต้มหนึ่งแต่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้ที่เด็ดแห้งเพิ่นว่า โทรไปหาบ่าวแอมว่าได้ที่เด็ดหลาย ก็เลยมาติดตามกับน้าหน่อยอีกครับครั้งหนึ่งตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านน้าหน่อยครับผม เดี๋ยวสิเขาไปสอบถามน้าหน่อยว่า ได้ตัวเลขตัวใดดีๆเด็ดๆเนาะครับเนาะ ไปฝาก เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวแอมสิพาขึ้นไปทางบ้านน้าหน่อยครับ ไปรับชมกันครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาถาม ตัวเลขครับน้าหน่อยอีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะผมยินข่าวว่า งวดนี้ได้ตัวดีอีกแล้วครับงวดว่าหัน กะ นิดนึงเนาะน้าหน่อยเนาะ
ครับ
สุยเสียบนิดนึงเกือบเข้าสามตัวได้เนาะน้าหน่อยเนาะ เอาฟังเว้าให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังนะครับ มื้อนี้ก็มาครับพ่อเทืองเนาะครับเนาะช่องสตาร์ดาชาแนลครับ
อืม
งวดก่อน
ต้องมีสามดาว
งวดก่อนที่ว่าเพิ่นว่าเสียนเพิ่นได้ตัวใดงวดก่อนนี่
ตัวไหนก่อนฮะต้องมีสามดาว
มาถามเพิ่นนั่นละ
หนึ่งสาม
ถามเพิ่นนั่นละ
อ่ะ
สามสามแปดสามเก้าเลย
ถามเจ้าของเพิ่น
อืม
อ๋อสามแปดสามเก้าโอ้มันเพียงแต่ว่าเลขศูนย์เนาะขันเนาะ
ศูนย์ศูนย์ขันกลาง
ถ้าเป็นศูนย์สามแปดแม่นถือเนาะ
แม่น แม่นเลยตรงๆเลย
เด็กมันมาถืออยู่กับถึงช่วงเพียงแต่มันมีตัวขัน
อืม อืม
มันมันมีตัวขัน
ศูนย์มาข่าวกลาง
อืม
ศูนย์มาข่าวกลางเขามันสิตรงเลยแต่มัน
อื
ครับ
ม
ออกศูนย์สามแปดก็จะได้
ก็ได้เนาะ
อืม
อ่า
เพราะมันกับเป๊ะเลย
ศูนย์สามแปด
แม่
แม่นแต่ว่ามันไปออกสามศูนย์แปดทีละ
มาสามศูนย์แปดที่ละบาท
นิดเดียวเนาะ
นิดเดียวเลยเก่าตรงเลยแล้วสามแปด
ครับ
อืม เด็กมาถือทั้งสองตัวนะ
ครับพ่อเทือง
อืม
ถือทั้งสองตัว บอกตาม
ศูนย์ว่า
ครับ
ตรง
ศูนย์มาผ่ากลาง
แม่นอยู่อัน
อืม
อันนี้พ่อเทืองเพิ่นใส่ชุดขาวตลอดได้พ่อเทือง
โอ้
จะอยู่บ้านเพิ่นก็ใส่
อืม
คือ ไฟช็อตเพิ่นน่ะนะพ่อเทือง ไฟช็อตอัน น้าหน่อย
อืม
ตายแล้วก็ฟื้นนะครับ
ผมก็ได้ยิน
อัน ครับตายคืนนะครับพ่อเทือง
ได้ยินแต่ในคลิปบ่าวแอมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ครับ
พอเที่ยงกับเพิ่งเดินทางมาเป็นครั้งแรกครับผม ได้ยินพ่อเขาข่าวว่าเออเพิ่นถูกไฟช็อต ตายแล้วขึ้นปรากฏว่าตอนช่วงที่เพิ่นหมดสติไปนั่นเป็นจักมือ
โอ้เป็นเดือน
เป็นเดือนเลยบอก
แม่นบ่ครับน้าหน่อย
ครับครับ
นอนนอนอยู่โรงพยาบาลนะบอกครับเป็นเดือน
ครับ
อ๋อที่ว่าไปไปเห็นอีหยังเนี่ยบอกครับเอาบอกให้ผมฟังเนี่ยครับผมก็มักบางตัวเรื่องในเสียงอีหลี
เห็นเบิดเบิดทุกอย่างนะครับ ที่นี่เขาวาดในวัดในในวัดนะครับ ในรูปภาพในวัดเนี่ย
ที่
ข้างข้าง ข้างผนังวัดนั่นล่ะ
หูบหอกหูบดาบมันละแท่ง
แม่นเบิด อืม
ต้นงิ้วต้นหยังกระทะทองแดงนี่มีอีหลี
มีอีหลี
ครับ
ที่ผมผมไปเห็นกระทาทองแดงนั่นแหล้ว
ได้น้อยๆได้ลงบ่
น้ำ บ่ครับ
บ่ได้ลงแม่นบ่
ได้ได้แค่มอง ในในกุฏิพระ
ผู้ผู้ใดเป็นผ้าคนผ้าน้าหน่อยไปนี่รู้จักบ่
บ่บ่รู้จัก แต่ว่า แต่ว่าไปอยู่อาศัยนำนั่นคือคือหลวงปู่ผม อยู่หลวงปู่น้อยวัดภูคำผาจังหวัดมุกดาหาร
โอ้น้าหน่อยบวชมาแต่ก่อนแม่นบ่ครับ
ผมผมบ่ได้บวชเลยครับ
บ่ได้บวชบ่แต่ว่าไปอยู่นำปู่ซื่อๆ
ครับ อันนี้ อันนี้ปู่ปู่น้อยองค์นี้นี่ เราเรามาก่อก่อสร้างตั้งวัดนี่อยู่นี่ มา มาวางศิลาฤกษ์ศาลานะครับ เขาก็นิมนต์เรามา
อืม อยู่ในหมู่บ้านนี่
ครับ วัดนี้วัดนี้บ้านนี่แหละ
ครับ
ผมผมนับถือตั้งแต่ ผมเกิดมาแล้ว
อ๋อ คล้ายๆว่าเราไปมองไปเห็นเพิ่นแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเพิ่นว่าจังซี่ซะแม่นบ่
ครับ
อืม แต่ว่าตามตามตรงนี่บ่ได้เป็นพี่น้องบ่ได้เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่แม่น
บ่บ่บ่
แต่ว่ามันมีความเลื่อมใสศรัทธา
ครับครับ
ก็เลยว่าได้ไปอยู่นำเพิ่น
ครับ
อืมเพิ่นน่ะบ่เป็นคนพาไปเบิ่งช่วงที่น้าหน่อยนอนอยู่โรงพยาบาล
คือสิแม่นนะครับ เพราะว่า แต่กี้ผมบ่เชื่อหยังเลยนะ ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
ครับ
เรียนเดินก็บ่จบนำเขา อืม ไป
ลองหมดทุกอย่าง
ทั่วทีปทั่วแดนเขามาเบิดซุอย่าง
ครับ
เหล้ายาปลาปิ้งกินเบิดซุอย่าง
อืม
ยาบอกยาบ้านนำเบิด
อืม
บ่ให้ไผตั๋วได้
ครับ
บ่ให้คนตัวใดมันซะ
บ่ให้คนตั๋วได้มันเป็นจั่งใดลองมาเบิด
ครับ
แต่เฮ็ดจั่งใดเราคือเซาได้
อั่นไฟช็อตนี่ล่ะครับ เขาขึ้นไปพู้นล่ะ
จบ อ๋อ โอ้เพิ่นพาไปนั่นแม่นบ่
แม่น
ยมบาลพาไปก็ว่าง่ายเนาะ
<laughs>
<laughs> ยมบาลนะพ่อเทืองพาไป
ครับ ครับ
บ่บางเทื่อก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเพิ่นมีอันนี้เพิ่นมีสมาธิที่ว่าเพิ่น
โอ้ก็เป็นได้ ครับ ครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเว้าผิดไป
บำเพ็ญกุศลได้โดนนานเพิ่นก็สามารถพาไปเบิ่งได้จังซี่นะ
แม่น
ได้เป็นคติเตือนใจเนาะ
วันนั้นผมผมบ่เชื่อหยังเลย
อืม
ว่าบาปบุญมีจริงนรกมีจริงบ่บ่เชื่อเลย
อ๋อ
บัดไปเห็นกับตานี่โอ้ แน่นอนเลย
เห็นเบิดซุอย่างแม่นบ่
เห็นเบิดซุอย่าง
ที่เพิ่นเขียนไว้ในวัดในผนังวัด
แม่นเลย
ที่เพิ่น
เพิ่นบ่ตั๋วดอก
อ๋อที่เพิ่นสั่งสอน
<laughs> แม่น
บ่คิดว่าเพิ่นเพิ่นเขียนอันนี้เอาเองเนาะคือว่าเป็น
ครับ
อืม
กุศโลบายในการสอนลูกสอนหลานจังซี่นะสอนสอนสาธารณชนให้ทำความดีบ่ได้แท้มันมีความจริงแม่นบ่ที่น้าน้อยไปเห็นน่ะเนาะ
แม่น
อืมครับท่านผู้ชมเนาะก็อยากบอกสู่พี่สู่น้องฟังบางคนเออก็อยากฮู้อย่างพอเที่ยวนี่มักมักอยากฮู้อยากเห็นนะครับอยาก
อืม
อยากรู้จักอยากอยากฟังบ่ตามตรงจังซี่ล่ะครับอยากฟัง
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเรื่องเกตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันเป็นบาปบุญคุณโทษก็ได้พี่น้องอาจจะได้ยินเออก็มีการ ย้านการกลัวในนิดหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงนี่ก็อายุหลายพอเที่ยงก็เชื่อมั่นแน่นอนว่ามีจริงครับผมเนาะแต่ว่าท่านใดเออบ่เชื่ออาจก็แล้วแต่ดุลพินิจพิจารณาของแต่ละท่านจะมาเข้าเรื่องอะไรบัดนี้
แม่น
มาหาถามมาหาหน่อยว่าว่าจะมาฟังแต่เรื่องตัวนี้อย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชมต้องมาขอโชคขอลาภ
อืม
ได้บ่ครับงวดนี้ได้แล้วบ่น้อยๆตัวเลข
ตัวเลขก็ได้แล้วก็เอาเลขสามตัวเลย
โอ้ยนี่ล่ะครับจะได้จังซี่ล่ะ
เลขสามตัวครับ <laughs> สามตัวเนาะครับท่านผู้ชม ไปจั่งใดครับเฮ็ดเอาบ่หรือจั่งใด
มันนั่งนิมิตมาเลยนะ อื
นั่งนิมิต
ม
นั่งนิมิตเอาเลย
มักมาเลยนะ
ครับ
ในสมองมาเลย
อืม
แต่จะเห็นรอยมากเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมก็สวดมนต์นั่งสมาธิซุมื้อครับ วันทุ่มสองทุ่มก็นำเลยนะ
โอ้ครับ
เกี่ยวกับแขวนบูชาซุมื้อ
สวด อืม
อืม
น้าหน่อยเห็นตัวใดครับ
นั่งสวดมนต์ทุ่มสองทุ่ม
บอกให้ฟังบอก
ห้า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 สองหก
เอฟซี เนี่ยเพื่อเพื่อมีบุญ ห้าสองหก
ครับ
แม่ห้าสองมานำกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
ห้าสอง
ห้าอิเนาะพอเทืองเนาะ
ไม่ได้ยินหลายเนาะ
คือหลายแท้หนิ
เออถ้าตัดเลนนี่ห้าสองสองห้าหกห้าหก้สองหกสอง
โอ เลขแม่บัวบ่แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ ห้าสองหก
โอ้ได้ยินหลายผู้ใดบอกมานี่ก็สองห้านี่หลายเด้ว่าตามจริงครับท่านผู้ชม
ห้า
ห้าสองหกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
กับกับอย่าเลขอย่าลืมเลขอันนี้สองโตเด้อ
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้ ผู้ใดก็ว่าที่มาบวชนะ ที่เป็นแสดงเป็นพระพุทธเจ้านะ แสดงเป็นพระพุทธเจ้านะเขาแสดง
อ๋อๆๆๆๆครับ
วันมาฆบูชา
เพิ่นมาบวชมาบวชมื้อนี้
ๆ อยู่ไสบวชอยู่ไส
ว่ามื้อนี้
อยู่กรุงเทพฯพุ่นมั้ง
โอ
อื้ม
เลข เลขตัวนี้บ่
วันที่สิบหนึ่งศูนย์
โอ้
กับบวชสิบสามนาฬิกา
รู้แล้วอันที่เป็นคนอินเดียนั่นบ่
หนึ่งอ่า แม่น ผู้ที่สิมาตัวนี้ไดสิ
โอ้ คร
เอัอ
บๆๆ เลขตัวใดก่อนนะ เลข
แล้วบวชมื้อนี้วันที่ใดวันที่สิบ
หนึ่ง เลาบวชวันที่สิบ
วันอาทิตย์แม่น
วันนี้เป็นวันที่สิบครับ
น่ะ
อืม หนึ่งศูนย์ก็ได้บ่
กับ คืออยู่
ครับ
กับสิบสามนาฬิกา
อื
บ่ายสาม
โอ้เวลาตัวนี้เป็นเวลาเพิ่นบวชกับวันที่เนาะ
ม
แม่นแม่น
ครับเนาะ พระเอกดังตัวนี้เด่นเป็นพระพุทธเจ้าผมเคยได้เบิ่งอยู่ครับ
แม่น
มีหยังก่อน
นั่นบ่ฮู้ว่า
ที่ที่ ที่ลาลานะ อินเดียนะพ่อเทือง
แสดงพระพุทธเจ้า
โอ้เพิ่นเพิ่นแสดงเป็นพระพุทธเจ้า
ศาสนาโลก
ครับ
แม่น
โอ้เพิ่นเลยมาบวชอีหลีบัดนี้
แม่น
มาบวชอยู่เมืองไทยเฮานี่
บวชเมืองไทยเรา
อืมเรื่องใสศรัทธาเนาะ
เออ สำนึกสิได้มาบวช
อืมแม่นอยู่ครับ
เมืองไทยแต่เรา
โอ
ครับ
แสดง้ว่าพระพุทธศาสนาเรานี่แน่นอน
ครับ
ครับ
ศาสนาพุทธเรา
แม่นอยู่
ครับ
อืม
บ่เชื่องกา ต้องเชื่อมั่นครับผมเชื่อมั่นเนาะเพราะว่าในพระพุทธศาสนานี่บ่ได้ว่าศาสนาใดหรอกครับศาสนา
อืม โอ้ ดีเบิดล่ะครับแล้วแต่คน
ใดเพิ่นก็ สร้างสอนให้คนดีเบิดเนาะเนาะหน่อยเนาะ
แล้วแต่คนคนปฏิบัติ
แม่นครับ
ครับครับ
บ่ได้
แต่ว่าศาสนาพุทธนี่รู้สึกว่าโอ้แพร่กระจายไปหลายครับท่านผู้ชมแพร่กระจายไปหลายเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าอย่างบางคนนี่ฝรั่งเพิ่นยังมาบวชเมืองไทยบ่บ่อยากได้ครับท่านผู้ชมเพิ่นเลื่อมใสเนาะ
อืม แม่น
ครับผมตัวเลขก็อย่างละหน่อยบอกครับร้อยมากเพิ่นนั่งสมาธิแล้วร้อยมากการใจเว้าสู่ฟังครับแม่นๆอยู่ครับอย่างละหน่อยเป็นคนคล้ายๆว่าเพิ่นตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่นี่เพิ่นจะมี เป็นจิตแบบนี้อาจจะคล้ายว่าสื่อสารสิ่งที่แนมบ่เห็นได้เด้ครับท่านผู้ชมว่าอีหลี คนคนที่ว่าเคยตายไปแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมานี่อาจจะเห็นสิ่งที่คนหมู่เฮาอย่างเฮานี่บ่เห็นจังซี่นะอย่างได้ยินอย่างที่หมู่เฮานี่บ่ได้ยินเพิ่นก็อาจจะได้ยินของเพิ่น ครับก็บ่แน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขสามตัวนี่ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมห้าสองหกแต่ว่าน่ะหน่อยว่าจะลืมสองตัวเด้อที่คนเพิ่นแสดงเป็นพระพุทธเจ้าหนังเป็นหนังนะครับที่เพิ่นเป็นแสดงเป็นตัวองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นมาบวชที่เมืองไทยครับก็มื้อนี้ครับก็คือวันที่สิบ บวชเมื่อเวลาวัน
สิบสามนาฬิกา
สิบสามนาฬิกาครับผมน้าหน่อยเพิ่นบอกไว้เนาะ ครับผม
ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกาสิสรุปเลขของน้าหน่อยเนาะครับเนาะ สิสรุปเลขน้าหน่อย เขียนใส่กระดาษไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวสาม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าหน่อยได้หลายเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางดีๆครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สาธุ
เดี๋ยวบ่าวแอมกะสิจดใส่กระดาษไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับ เลขน้าหน่อยครับผมท่านผู้ชม เป็นนางนิมิตเห็นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ในเลข ห้า สองหกห้าสองหกด้วยครับเด้อ เลขน้าหน่อยสามตัวจังๆเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เลขสิบนี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อเลขสิบนี่ เลขสิบนี่เป็นเลขของ ดาราอินเดียเนาะครับ ที่แสดงเป็นพระพุทธเจ้าครับเพิ่นบวชวันที่สิบ เวลาสิบสามนาฬิกาครับท่านผู้ชม น้าหน่อยก็มักเพิ่นว่าเลขสองตัวนี่เนาะครับเนาะ เลขสามตัวนี่เป็นห้าสองหกครับ ห้าสองหก สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ